สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอาจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาถามเจลอตเตอรี่นะครับ อยู่บ่ละไปไซแล้วนะครับ ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ ผู้บ่ถูกรางวัลกระสู่กันต่อนะครับมีเขามีหลุดนะครับ จากนครพนมเพิ่นก็ถืออาเจไหมพี่เจ
ค่ะ
เจเพิ่นก็ถือว่าลอตเตอรี่เหลือพอดีมื้อเช้านี้
แมน
ก็ถือว่าเป็นโชคของเพิ่นอยู่
โอ้เหลียเลยแจ้งไว้
จากนครพนมเพิ่นอ่ะสวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะ
นะครับ จากนครพนมเพิ่นก็
ค่ะ
เลขเด่นเพิ่นมาอยู่เนาะเจเนาะ
นี่บ่าวเฒ่าเนาะแต่ว่าเจ๊กับเว้าอยู่ได้เหมือนเจ้าคันว่ามาเก้าอยู่นี่โน่นนี่นั่นก็
มาทีละสอง จับใส่เนาะ
ออกจากจับใส่ก็เว้า
เข้าเจ้าเด่นมาให้เก้าท่านผู้ชม
เก้า แมน
จากนครพนมเพิ่นเด่นมาให้เก้า
เจ๊จังว่าเจ๊
มื้อเช้านี่ก็ย่ำ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็มักเก้าถ้าสัญจรนะ
ค่ะ
ถ้าสัญจรนี่เก้ามา
ค่ะ
เก้ามาอีหลีเนาะเจเนาะ
แม่น
แปดของเพิ่นเพิ่นให้เด่นเก้ากับแปดตรงวัดแปดไปหลักร้อยเนาะเจเนาะ
แต่ว่านครพนมน่ะผู้ที่ถือเพิ่นอาจจะบ่มักตัวนี้เพิ่นอาจจะถือ
จะรูดตัวรูดเอาบ่
จะรูดแต่ว่าจับคู่บ่ถือบ่าวเฒ่าบ่ถือ
หลักเก้า จับคู่ว่าเขา ตอนเล็กเด่นเพิ่นเดินดีงวดก่อน05เพิ่นมาหาศูนย์เนาะ
ค่ะแม่น
โอ้งวดนี้ถ้าเป็น489นี่ก็เขาของเพิ่นนี่ตัวเน้นเพิ่น9889เนาะเจเนาะ
โอ้ยเนาะบ่าวเฒ่า
ไปอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม
เสียดายอู้ย
โอ้บ่มีแห้งเจ บ่าวเฒ่า
เสียงบ่าวเฒ่าก็บ่จำนี่งวดนี่เอาไหมสู่ไม่เฮาบ่าวเฒ่า
เออ เจ คือจะได้กินจำแจวมื้อแลง
ไม่อยู่กับเจ๊ไม่อดตะวินไปซื้อเนื้อแล้ว
แต่วินเพิ่นโชคดี พี่น้อง
ไปซื้อเนื้อแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์คันประจำของตะวินเนี่ย
ค่ะ
ทะเบียนนั่นก็649บ่หรือ694
694
ทะเบียนเพิ่นยังจมว่าเพิ่นซ่อมดูท่านผู้ชม เออ
ตะวินไปซื้อเนื้ออยู่ว่าบ่าวเฒ่าจะกินเนื้อย่างหรือเปล่าหรือว่าจะกินลาบเพิ่นว่า
โอ้ โอ้ ของแม่นเมื่อเช้านี่
ฮะเพิ่นใส่แว่น
ตอน มัดอาเจนั่งก่อนเดี๋ยวจะขึ้นส่งฟ้าวแท้
บ่ได้ไปใส่
คือสับขาคุณท่านผู้ชมใส่รองเท้าจะไปแล้ว
เอา บ่เจ๊บ่อยากถอด
เพิ่นเป็นสีแบบ
สดใสบ่
ใส่เออใส่แว่นธรรมดาบ่เห็นใส่แว่น
เจ๊ก็ว่าอยู่พอดีบ่าวเฒ่าอาคลิปแล้วเอาตัวเว้นจะไปใส่แว่นถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่นว่าใส่
ใส่แว่นรับโชค ตูเว้นได้เฮงวดนี้บ่าวเฒ่าได้ให้งวดที่แล้วให้อยากให้เพิ่นได้โชคอยู่แต่ละงวดแต่เพิ่นก็
แว่นรับ หัวตะถือเนาะประวัติศาสตร์
หัวตะถือ เออท่านผู้ชมหัวตะถือเป็นปี
บ่
รุ่นน้ำกันลังใดเพิ่นก็เหงา
ตาท่านเสียหาย
เออ ดีใจน้ำตะวินอ๋อเพิ่นได้โชคเพิ่นจังว่าเพิ่นเฮ
เออดี ค่ะ
ตะวินท่านผู้ชมดีใจน้ำไอ้น้ำพี่วินเออ
เฮ้บ่บรรยาบรรยางนี่จนได้ควักไว้เราดีใจผู้เฒ่าเนาะคันถือก็ว่าดีใจแห้งแต่วิเราจะเป็นจังซั่น้
เออ เขาดีใจเออ โอ
ย่ามบ่ถือว่ารั่วอยู่
ปูเสรีมา
ตาโตหนึ่ง
ตัวหนึ่งมาแต่สี่
มันเหลือตน
ท่านผู้ชม เอางวดนี้บ่าวเฒ่าเขาอ่อนดีเจ
ค่ะบ่อดตายอยู่กับเจ๊ไม่อดตาย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้แต่วินเพิ่นไปซื้อเนื้อเต้
ว่าไปสั่งเนื้อซื้อเนื้อบอกแม่หมูรอก่อน
เออ
อย่าเพิ่งกลับเอาเนื้อไปให้ย่าด้วย
เพิ่นจะฝากความบ่
ให้ย่าโลนึงพ่อโหลโลนึงแล้วกินเนื้อย่างกับเนื้อนี่โลนึง
เออ เออ โอ้
ตาวินเขาจะซื้อแจก
มื้อนี้มีตลาดนัด
เขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ซื้ออะไรให้แม่หมู
บ่าวเฒ่าว่าบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่าไม่อด
ว่าจะได้จ้ำแจ่ว
บ่แล้วนะ
ต้องมีจ้ำแจ่วในเจ้
หา เฮียนเฮาบ่อดดอก แม่นบ่ถือเฮาก็
พี่น้อง มันบ่ถือกะจักจะว่าจั่งใดเนาะ มันหมด มันหมดหลาย
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเสียงอ้อยอ้อย
มันหมดหลายพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวฝัน หนาวไหมบ่าวเฒ่า
ฝันผู้เฒ่ามาสามคนจะมาสี่คนกะบ่เนาะ ผู้เฒ่าก็ได้ ฝันเห็นผู้เฒ่าสามคน
ฝันยามใดผู้เฒ่าเห็นมีเก้าโลด เห็นบ่
มีก็มีเน้นคักกะ 93 ท่านผู้ชม
เจ้าคิดว่านครพนมสิถืกบ่
ถืกอยู่ เพราะว่าเอาเพิ่นเน้นเก้ามาเด้
เออ เออ
เอาเดี๋ยวจังรอด มื้อแลงเจโทรถามเพิ่นเด้อ
ค่ะ
เฮาเอา ค่ะ ขอเลขเด่นเพิ่นมาก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หาผู้ใดมักเลขเด่นนับหาเพิ่นไปหาเลขติด หาจับคู่เอา
บ่เข้าก็ว่าบ่เข้าเด้
บ่เข้าก็ว่าบ่เข้าเด้ของเพิ่นท่านผู้ชม
บ่เข้า
เลขแต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเข้า
ค่ะ เข้าสองตัว หลุดตัวหนึ่ง
เอาจังไปเบิ่งนำกันพี่น้องสำนักใดเข้าแน่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนาะ สำนักไหนเข้าแน่
เดี๋ยวมื้อแลงเฮากินลาบบ่าวเฒ่า
งวดนี้ กินก็คือจะบ่แซ่บดอกเจ
โอ้ย
แต่ว่า แซ่บ แต่ว่าจ้ำแจ่วนี่จะเข้าเลยแหละ ถ้ากินถึงจะลาบเนื้อก็บ่แซ่บดอกพี่น้องมื้อนี้
สิย่างแล้วดอกที่น้ำจิ้ม
มันเมื่อย มัน
เข้มมาจ้าง
มันเมื่อย มันหมด เออ มันเมื่อย มันหมด คันเป็นปลาร้าได้จ้ำปลาร้าปลาแดกท่านผู้ชม
ปลาแดกกะตอนบักใหญ่นึงอยู่พุ่น
มันเมื่อย มันหมดไหมพี่น้อง หมดแฮง
ค่ะ
มันเมื่อย
ค่ะ
มันนี่หมดหลาย <laughs> เจลอตเตอรี่ก็เป็นร้อยใบ
คือกันล่ะ
เอานะครับ ค่ะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ก่อน เจอย่าฟ้าวไป
ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยนำจักหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้นะครับผม
ค่ะ
จากนครพนมเพิ่นเด่นคักนะครับ ให้ต่องวด 9 กับ 8 นี่ไหม เพิ่นเน้นหลัก 9 ท่านผู้ชมนะครับผม หลัก 8 เพิ่นก็เน้น 89 98 ไปอยู่ทางหน้านะครับ มีเข้ามีหลุด เข้าสองงวด หลุดงวดหนึ่งกลับมาเข้า 0550 กลับมาหลุด แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเดินดีท่านผู้ชม ปีนี้เดินดีนะ เพิ่นว่าเมื่อเช้าก็ย้ำให้หลัก 9 เด้อ เพิ่นว่าเน้นหลัก 9 นะครับ จับคู่บ่เข้านะครับผม คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ลงให้ FC เมื่อเช้านี้นะครับ ชุดล่างนะครับ 49 นะครับ ตัวรองเพิ่นไปบนนะครับผม ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เข้านะครับ 49 94 เพราะว่าเพิ่นให้ชุดล่างนะครับผม ชุดล็อกเพิ่นถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อันนี้ล็อกบัวใหญ่นะครับ จะบ่ค่อยมีแฮงแน่พี่น้องนะครับ งวดนี้ จุกท่านผู้ชมนะครับ ล็อกบัวใหญ่เด่น 8 กับ 9 8 มาหลักร้อยนะครับ 9 มาหลักสิบ ถือว่าแม่น เพิ่นจับให้ 92 95 96 ท่านผู้ชม มา 94 ตัวรอง 5 หลัก 5 กับ 52 55 บ่มี 54 ท่านผู้ชม มาถึง 3 ตัว เลขเด่นเพิ่นเด่น 8 9 รอง 5 นะครับ ล็อกบัวใหญ่นะครับ ล็อกบัวใหญ่ถือว่าเลขเด่นเพิ่นเดินดี งวดที่แล้วกับ 5 กับ 0 กับมานำกันนะครับ มาถึง 3 ตัวท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้านะครับผม อ.สารคามนะครับผม มาด่วนๆ มาโค้งสุดท้ายครับ วงให้เลย 49 นะครับ 49 มา 94 เพิ่นก็ย้ำว่ากลับตัวด้วย นะครับ อ.สารคามนะครับ เพิ่นเน้นให้เพิ่นว่า 49 กับ 47 เด้อ บ่าวเฒ่าเด้อ นะครับ เด่น 3 กับ 4 เน้นที่ 4 นะครับ วงกลม 49 กลับตัวด้วยนะครับ 49 94 ตรงๆ นะครับ ก็ถือว่าเข้าตรงๆ เพราะว่าเพิ่นว่าย้ำว่ากลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม อ.ชมพู่นะครับ ชุดโค้งสุดท้าย วิ่งบน 7 กับ 9 นะครับ มา 9 ตัวรองเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อันนี้ชุดโค้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ชุดที่ อ.ชมพู่ให้ต่องวดชุดบนนะ เป็นครับ มาตัวรอง เพิ่นเน้น 29 69 67 49 มา 94 ชุดบนนะครับ ชุดต่องวดเพิ่นถือว่าแม่นนะครับ ชุดต่องวดถือว่าแม่น งวด 50 นะ เพิ่นก็ให้บนมาล่าง ให้ต่องวด 05 ให้ชุดบนนะครับ ชุดเต็ม ชุดเต็มถือว่าเดินดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชุดที่เพิ่นให้ต่องวดนี่ถือว่าเดินดี หกคู่ชุดบน อ.ชมพู่ 49 มา 94 มาตัวกลับ ดับไม่อยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ดับไม่อยู่ เพิ่นก็ว่าอยู่ยับบ่สนดับนะครับ ดับล่างไม่อยู่นะครับ เพิ่นว่าดับนี่ธรรมดาเพิ่นจะบ่ลงให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คอมเมนต์อย่าไปคอมเมนต์ว่าเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็ย้ำอยู่นะครับ ธรรมดานี่ดับบ่อยากจะลงให้ แต่ว่าเอฟซีขอมาเพิ่นว่านะครับ ธรรมดาเพิ่นจะบ่อยากลงนะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าถ้าชอบถ้าตรงใจเอาเลยนะครับ ดับตามสูตรซื่อๆ นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าฝันพี่น้อง ฝันผู้เฒ่ามาสามคนเน้นคัก 93 แล้วก็ฝันว่าผู้เฒ่าซี้ให้เบิ่ง 19 มื้อเช้านี่ ย้ำให้เอฟซีพี่น้อง มีทั้ง 9 19 91 93 95 99 ผู้เฒ่าสามคน โอ้ย ผู้เฒ่าก็บ่มาสี่คนเนาะ เป็น 94 อ่อนแฮงหมดแฮงพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เด่นบน เด่น 4 สามตัวเพิ่นเกือบแตกท่านผู้ชม นี่แม่เพิ่นคือบ่เอา 9 มาใส่ เพิ่นว่า 9 หลักร้อยเด้อท่านผู้ชม ถ้าเพิ่นจับ 948 นี่ สามตัวแตกเด้อนี่ 948 นี่ เพิ่นไปจับ 972 974 เพิ่นบ่ได้จับใส่ 948 แหมนะครับ ชุดบนเพิ่นถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชม ถ้าตัดเอากับ 94 นี่ โอ้ย นะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าถ้ามักตัดเอา เพิ่นตัดให้ซ้ำนี่ ถ้าเพิ่นจับ 9 มาใส่ 48 ตัวเน้นนี่แหม เพิ่นคือเอา 1 ใส่บุตรตัวนี้ ถ้าเอา 9 ใส่ก็สามตัวแตก ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. เอานะครับผม เจ๊ลอตเตอรี่ฝัน โอ้ ฝันเกี่ยวกับรถมี 9 อยู่ 95 59 ออก 94 นะครับ พี่สาวบ่าวเฒ่าฝัน มีแต่ 92 97 90 บ้านเลขที่ 19 นะครับ พอเข้าท่านผู้ชมนะครับ เข้าสองงวด ติดหลุดสองงวดนะครับ ปู่เสรีนะครับ สองตัวมาตัวท่านผู้ชม มาอยู่ 4 นะครับ จับคู่บ่เข้านะครับ บ่าวเฒ่าก็บอกเอฟซีอยู่ว่า ปู่จับคู่บ่ค่อยเข้า ถ้าเป็นเลขเด่นเนี่ย สองตัวมาตัวแม่นนะครับ สองตัวนี้มาตัวนะครับผม นะครับผม สูตรปู่ 578 บ่ได้ลงให้ท่านผู้ชม โอ้ย ถ้าลงให้กับสูตรพ่อเซียนทองนี่เข้าเด้ท่านผู้ชมเนาะ บ่ได้ลงให้ อาจารย์สังบ่เข้าท่านผู้ชม งวดนี้บ่เข้า งวดที่แล้ว 50 ตรงๆ ลุงทรง 1 กับ 8 8 มาหลักร้อยท่านผู้ชมนี่ 8 หลักร้อยนะครับ ลุงทรงจับ 8 ไว้หลักร้อยอยู่นะครับ 8 มาหลักร้อยนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดีนะครับท่านผู้ชม พ่อจ่อยอุดรนะ พ่อจ่อยอุดร วิ่งล่าง 7 กับ 4 ท่านผู้ชม 4 มาหลักหน่วยนะครับ มาแต่ 4 เด่น 7 รอง 4 มา 4 ครับ 4 หลักหน่วยนะครับ จับคู่ไม่เข้าชุดล่างพ่อจ่อยอุดร เลขวิ่งเลขเด่นถือว่าเดินดี ช่างยอด ช่างยอดเด่น 0 กับ 8 มา 8 อยู่ครับ 8 ไปหลักร้อยนี่ 8 9 นี่ 8 9 อยู่ครับ แต่ว่าบ่มี 4 ต้อง 8 9 4 นะครับ มาแต่เลขเด่นไปหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับ คนด่านขุนทดหลัก 10 หลักหน่วยบ่เข้าท่านผู้ชม 4 มาหน่วยนะครับ 4 มาหน่วย หลัก 10 เป็น 9 นะครับ งวดนี้บ่เข้านะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่เหรอ
นี่แหละ
คันนี้อะ ซ่อมบ่อยเนี่ย
เออ มันงอแงตรงนี้
โอ้ย 694 ตาวินก็ไม่บอกให้ FC หน่อยนะ ใส่แว่นรับโชคเลย ตาวินอะ
ครับ
ดีใจกับตาวินท่านผู้ชม ครับ ก็เป็นปีตาวินเพิ่นบ่ค่อยได้โชค
2 ปีแล้วครับ
เออ จะมา
รถให้โชคครับ
เมื่อเช้านี้นะตาวิน ตาวินบอกว่าใส่แว่นรับโชครับเฮง เอา ดีใจกับตาวินท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเกิดหัวจะได้โชค ดีใจนำพี่วิน
ครับ
โอ้ย นะครับ จะกินแซ่บบ่ คุณนะ
มาแล้วเด้บ่าวเฒ่า มาแลง
ตาวินไปซื้อเนื้อมาแล้วท่านผู้ชม
อันนี้ให้พี่ชายบ่าวเฒ่า
พูดอะ
อันนี้ซื้อเรา
ตาวิน กินเรา เอาเจนั่งก่อน คือส่งฟ้าวมานั่ง
บ่ได้ฟ้าว
เออ
ใส่ยังสีเสื้อมันฮ้อน ว่า
เดี๋ยวจะให้ นี่นั่งนี่ก็ได้เจ
นั่งใส่
นั่งรถ
เอาอันนี้ก่อน ว่าไงคะ
หมดแห้ง
แต่เนี้ยโต
หมดหลายท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่าเนาะ
เอาไหม เอาไหม
โตนบ่าวเฒ่าไปเห็นตาตุวิ
เออ
ไอ้ตาวินแห้งแวบโลดเอา
เอาท่านผู้ชม แต่ว่าจากนครพนมกับเจเจเพิ่นโทรหาเนาะเจเด้อ
รอเย็นๆ จักหน่อยเด้อบ่าวเฒ่า 6 โมงทุ่มหนึ่ง
เย็นๆ เนาะ ลาบซี้นย่างซี้น ลาบ พี่วินก็จะบ่แซ่บ คือจ้ำแจ่วดอกพี่วิน จะ
มันอยู่กับเจไม่อด
มันต้องได้จ้ำแจ่ว มันจึงจะเข้าบัดนี้ กินก็คือจะบ่แซ่บดอกพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ หมดแรง
ค่ะ
เออ เอาน้ำมาเป่าเจ จะฝืนบ่บ่าวเฒ่าก็ได้ ต้องเอาน้ำมาเป่าดิตาวิน
เอา บ่าวเฒ่า นักรบต้องมีบาดแผล
ต้องเอาน้ำมาเป่า อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้านะครับดีใจกับผู้ถูกรางวัลนะเจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้กันต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
นะครับ งวดหน้าเฮากะเบิ่งไว้ก่อน
แม่น
เจ้าใดแม่นเฮากะจังนั่น บ่มักเฮากะเบิ่งไว้ก่อน
แม่น
นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ